เอ้ย น้องเฒ่า อาบน้ำใหม่มีแฮงบ่ น้องเฒ่า สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aun bannok เนาะทุกคนเนาะ วันนี้มาเปิดคลิปอยู่บ้านเก่าหรือบ้านเกิดเฮานะทุกคนเนาะ บ้านหลังนี้แหละ นี่ ที่เฮาอยู่แต่น้อยพุ้น แต่น้อยๆ เนาะ แต่ว่าไปสร้างใหม่อยู่ใกล้ๆ กันนั่นแหละทุกคนเนาะ แต่ว่าเอาหลาน น้องสาวกับหลาน เอามาอยู่บ้านหลังเก่าก่อนเนาะ เพราะว่าบ้านหลังใหม่สิขึ้นวันเสาร์นี่แหละทุกคนเนาะ นะ ช่วงแลงๆ พุ้นละ เฮาสิถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ขึ้นบ้านไปขอเขาอยู่ใหม่เนาะทุกคนเนาะ ขอเขาอยู่ ว่าง่ายซะ เฮือนมันบ่แล้ว เฮือนมันยังแล้วบ่เต็มร้อยดอกทุกคน แต่ว่าเฮาขอเขาอยู่ก่อนเนาะ ว่าง่ายๆ ซะ นี่ คืออยู่นี่มันบรรยากาศมันบ่ดีคักปานใดทุกคน คืออยู่นี่บรรยากาศมันก็สิประมาณนี้เนาะ เฮือนหลังใหม่มันสิขี่ออกไปหน้าทางนะทุกคนเนาะ หน้าทางตัวนั้นแหละ คือทุกคนเห็นนะ บ้านหลังใหม่มันสิอยู่ซื่อนั่นแหละ อันหม่องหัวรถเลี้ยวเข้าไปหม่องหลังคานั่นเนาะ หม่องเป็นหม่องคอกงัวหรือบ้านหลังใหม่นั่นแหละ อันนี้เป็นบ้านหลังเก่า ที่เฮาอยู่แต่น้อย วันนี้เฮามา วันนี้วันดีเนาะทุกคนเนาะ สิผูกแขนหลานกับขึ้นเฮือนใหม่เลยเนาะ เฮือนใหม่ที่ว่ายังบ่แล้วเต็มร้อย เฮือนน้องสาวกับแฟนนั่นแหละ มื้อนี้เฮามาเปิดคลิปแต่เช้าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงเช้าแล้ว เพราะว่าพ่อหลานเพิ่งมาฮอดเนาะทุกคนเนาะ ฮอดแถวบิ๊กซีวาริน ก็เลยบ้านผมอยู่แถวนั้น ก็เลยได้มาพร้อมกัน สวัสดีครับกาย
ครับ
นี่ก็น้องเนาะ อันนี้ลูกน้องแม่เนาะทุกคนเนาะ แล้วอีกผู้หนึ่งผู้หญิงบ่ทันมาอยู่ บ่ทันสอดอยู่ อามิว หลานน้อยนี่ จุดดำๆ อยู่ดังอะ เป็นฮอยเล็บเพิ่นเด้อทุกคน ฮอยเล็บตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นข่วนหน้าเจ้าของ บ่ได้ใส่ถุงมือตอนแรก มันก็เลยเป็นแป้วนั่นนี่ เนี่ยดังมันคม มันคมบ่ได้พุ่น ทุกคนเบิ่งติล่ะ ดังมันคมแฮงเลยพุ่น ถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ให้เบิ่งตอนใหญ่เนาะทุกคน เอาให้หลานเบิ่งตอนใหญ่ ยากเด้สิมีความทรงจำแบบถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง ใหญ่ขึ้นก็พอได้เปิดเบิ่ง โอ้ ลูกอันกูถ่ายไว้ให้เบิ่งตัวนี่ ก็แม่นบ่ทุกคนเนาะ มันก็เป็นความทรงจำเนาะ เฮาก็อัปเดตให้ สมัยแต่ก่อนน่ะมีเต็มที่ก็ถ่ายแต่รูป เฮาเห็นแต่รูปแม่นบ่ทุกคน บ่เห็นวิดีโอเนาะ วิดีโอสิหาเบิ่งยาก สมัยใหม่นี่มันหาเบิ่งง่ายเนาะ เวลาแม่เพิ่นคิดฮอดลูกก็สิถ่ายอัปเดตให้แม่เพิ่นเบิ่งจั่งซี้ มันก็ง่าย เพราะแม่เพิ่นก็อีกประมาณ 2 เดือนกว่า แม่กับพ่อเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานแหละ พ่อก็ลางานมาผูกแขนลูกเนาะ พ่อเพิ่นอาบน้ำอยู่ อ้อ ใช่ล่ะ แม่ลูกอ่อน น้องสาวผมนั่นแหละทุกคนเนาะ ที่เพิ่นแต่งงานไปบาง 2 ปีที่แล้วนั่นแหละ แฟนเพิ่นอาบน้ำอยู่ แฟน พ่อก็เพิ่งมาฮอด พ่อเพิ่งได้เห็นหน้า อิหยังล่ะบัดนี้
บ่มีผ้าอ้อมมาไว้เช็ดปากปะ
กายไป มีผ้าอ้อมบ่ ถามพี่อ้อมนะ เอาไปเช็ดปากเนี่ย ถามพี่อ้อม มีผ้าอ้อมบ่
เอ้ย บิดขี้คร้านดีค่ะ บิดขี้คร้านดีค่ะวะ
โอ้
บ่
ซ้อมไว้บ่อ้วน
ซ้อมไว้บ่ บ่อาบบ่
เนี่ยกำลังซ้อมเลี้ยงลูกไว้
โดนเลยดิ
ฮอดบ่หันนี่
บ่ บ่หันบ่ นั่งกินเหล้า
พ่อเพิ่นนะทุกคนเนาะ พ่อเพิ่นเพิ่งมาฮอดมื้อเช้านี่แหละ
เมื่อวานข้าวเขาเต้าดูดเต้าแม่เด้ว่า
เป็นอยู่บ่
ดูดเขานอนเต้าแม่
เห็นยายมนต์ส่ง เห็นยายมนต์ส่งให้เบิ่งอยู่ เพิ่นดูดเต้าแม่เพิ่น
หาเต้าแม่ว่า
ดูดแฮงอยู่บ่ ดูดค่อย
เอาคือใส่ขวดนี่
ป้อนไป
แม่ดูดจวบจวบจวบเลย
บ่
ก็เขาเต้า
แสดงว่ามันเขาเต้าอยู่
กินเต้าแล้วก็หลับว่า
เออ
เลยว่าสิหัดออกเต้า
บ่ บิดแล้วก็นอน บิดแล้วก็นอน บ่ตื่นแสดงว่ามักตื่นกลางคืน
บิด บิด บิดหรือบ่หั่น บิดคือสิไห้ แต่ว่านอนต่อ
กางเกงพี่อันบ่ กางเกงใครเอ่ย ลายชุดพี่อัน
เอามาแต่อันนั้น
เสื้อแขนยาวอยู่ไสเอ่ย ใส่อยู่หั่นจ้ะ เห็นแล้วบ่
ตัวอยู่เฮือนเหลือหาน่ะ มันมีแต่น้อยกว่านี้ บ่ มันมีใส่เอามาใหม่ มันน้อยกว่านี้นะ มันบ่แม่นใส่ซ้ำน้องกาย
เสื้อแขนยาวพอดีนะ
มันใส่น้อยกว่ากายที่หลาย
มันมีอีกอยู่ เออ มันสิใหญ่ขึ้นละ
มันใส่น้อยกว่ากายนี่
บ่ ต้นน็อตนี่มันใส่น้อยกว่ากาย
โอ้ย ส่วนละ
แล้วตัวอยู่เฮือนก็มีอยู่ เดี๋ยวสิเบิ่งมาให้อีก เสื้อแขนยาว วัยรุ่น
กายถ่ายให้พี่อันเนี่ย
ได้ถอนอยู่บ่คือนั้น
แต่อย่ามือบังกล้อง
ค่อยกินเงินสั่ง
จับ
ผ้าคือเซมาพี่เบิดบัดนี้ ผ้าก็ได้
บ้านหยุดบ่มื้อนี้
แม่น
หยุด 2 มื้อ
มื้อเดียว โอ้ย ไปเขาเว้น
เปลี่ยนกัน
มาซ้อมเลี้ยงหลานไว้ทุกคนเนาะ ลูกเจ้าของบ่ทันมีดอก แต่ว่ามื้อนี้มันถือโอกาสมื้อดียามดีเนาะทุกคนเนาะ ก็ได้ขึ้นบ้านกับผูกแขนหลานพร้อมกันเลย ก็สิประมาณ 3-4 โมงแลงพุ้นล่ะทุกคน ตื่นบ่
เราบอกใครเนี่ย บ่ได้บอกใคร
บ่ได้บอกใคร งบบ่หลายเพิ่นว่า
แต่ข้างนอกใช่ไหม
เตะให้หน่อย
ไอ้สิกายยังก็บ่ได้บอกเลย แม่กิ๊กก็บ่ได้
เฮ็ดได้หน่อย
กับลุงแกนแท้นะ แต่หลายได้นับนี่ บ่หลายนะ
10 กว่า
15 16 คือเก่า นับไปเรื่อย
เห็นเพราะว่าไอ้คนมัน 10 ประมาณสิ 20 ว่าจักเพิ่นว่าเด้อมัน แต่ว่า 10 กว่าประมาณสิ 20
บอกเดี๋ยวเฮา
เออ
สิมีนิ้งแม่หน่อย
งบบ่หลายเอาไปเลี้ยงหลานนำนะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดเฮือนไปนำ มาเลี้ยงหลานไปนำ มันก็ใช้งบประมาณมันหลายเนาะ เฮ็ดเฮือน เงินมันก็นอนบัดนี้ หาเงินเฮ็ดเฮือนก็พอปานนั้น สิขึ้นเฮือนอีก สิผูกแขนหลานอีก สิเลี้ยงหลานอีก มันก็ใช้เงิน ฮะ มีใหญ่มากเนาะ
อ๋อ แล้วเขาเจ้าอยู่
ไอ้ไผ่ไก่เบิ่ง
ดูดเย็นปะ
มันกำลังดิ้นนี่เห็นปะ
มันอาบน้ำอยู่
เห็นปะ
ก็ได้ยินแต่เสียงไห้แว่ๆ อยู่อ่ะ
มันไห้ดีนะ มันได้คู่ใหม่เลย
โอ้ย เสียงไห้แว่ๆ อยู่นี่ค่ะ แม่มันสีขาว สีขาวแม่มัน มันสีขาวคือแม่ สีบักหว่าชมพูคือแม่มัน มันบ่ขาว
มันได้แต่ดัง ดังแหลมเป็นแหลมเนาะ เอาตื่นนี่เราค่อยนอน ค่อยตื่นกลางเว็น มันว่าให้ตื่นกลางคืน สานั่นเด้
บ่ โอ้ สามาฮอดเลยบ่
เออ ถือว่าวัดดีแม่ไปสอง แน่บ่เห็นบ่ โอ้
บ่มีหาสามานำ
สาลง
เราเหลียวบ่
ครับ
สาลงหน้าบิ๊กซีวารินเด้
เก็บของออกไปว่ะ
สิพากันย้ายของไปหม่องเฮือนใหม่พุ่นล่ะทุกคนเนาะ
ออกมาอาบน้ำ
มื้อแลงน้องก็สิ หลานก็สิได้อยู่เฮือนใหม่บัดนี้
เออ กำลังสิอาบ เฮ็ดแล้วจั่งออกไปก็ได้
ให้ไปตอนไหน
ไปทุกคน เอ้ย ไปเจอกันอยู่บ้านใหม่พุ่นล่ะ มือกล้องเฮา
มาถ่ายหน้าว่าได้อาบน้ำ
ไปทุกคน แล้วสิออกไปข้างนอกก่อนบัดนี้
มันเริ่มสิไห้จ้ะ มันเริ่มสิไห้จริงแล้ว
เริ่มได้คู่ใหม่บ่
เราก็สิ
พอมันอาบน้ำมันก็แล้ว
เฮ็ดอู่ให้เพิ่น เวลาฮ้องมันจะได้มีอยู่ในอู่ สิได้นิ่ง
เออ บ่ตอกหลักไม้มี โอ้ มีสวนมีอยู่มั้ง
อู่เก่าน้องไก่ก็มีแต่ไปซ่อมเอา
เราจะให้เราเฮ็ดไหม เราเห็นเราเอาไม้มากองไว้เต็มเลยไหม เราไปซื้อไม้มาจากไสบ่ฮู้
หาอันจะข้าน้องไก่ก็ยังมีหันจะเอาไปซ่อมเอาก็ได้
มีแต่ไม้งามๆ นะ
มันได้ไม้มาก
โอ้ เพิ่นได้ไม้สิเฮ็ดไม้
ซื้อไม้มาจากทางใดบ่รู้ เพิ่นกองไว้ข้างบ้าน
ตื่นแม่ เขาบ่ให้นอนกลางเว็นเด้นี่
นอนซื่อนะ
หน้าแดงเลยนะ
บิดตัวอยู่นั่นน่ะ บิด
ลายจังเลย ฮะ ตา ลายจังเลย
ตื่น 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 ตื่น
อ๋อ วันอาทิตย์มา วันอาทิตย์กับเมื่อบ่
คนหน่อย คนหน่อยอาละวาดนักก็หนี คนหน่อยนะ
ตอนนี้พากัน
เอาดึงลงไปเลย เออ
ใส่เสื้อ อาบน้ำใหม่แล้ว อันนี้
เช็ดเลย ดึงลง
อาบน้ำใหม่แล้ว
เออ มันติดได้อยู่ เพราะเสื้อใหญ่กว่าคน
นิ้ว นิ้ว
นี่มันจะง่าย
กินนิ้วลูก
เอากินนมห่อผ้ามา
คือกินนิ้วเติบหน่อยเถอะนะ ฮะ
หิวดิ
ฮะ
ใส่ตะเล็บตัดแล้ว
แก้วละบ่นมน่ะ
ใส่ถุงมือสิ เอาถุงมือมา เอา นมบ้านใจ
หม่องนอนเฝ้า หลานสองคนก็มานอนนี่ อามิวมานอน อามิวหลับฝันดีไหม
น้องอย่าจกเด้อลูกเด้อ
ไอ้กาย กายฝันบ่
บ่ครับ
ฮะ
บ่ครับ
ใส่ถุงมือ เออ
นี่แหละ
เพิ่นออกมาแล้ว
แม่เพิ่นอาบน้ำให้มันก็แล้ว
โอ้ ทางบ้านมาบ่
แล้วพ่อเรามาแล้วบ่นี่
พ่อบ่มา มาแต่แม่กับป้า
ก็เอาแต่ติด
โอ้
ตอน
อายุเพิ่งหัว
ว่ามันหาวนอนเนาะเว้ย
เดี๋ยวสิ้นเดือนสิมาไหม
อ่ะ
โอ้
กินนมก่อน กินนมก่อน
เพิ่นอยู่
โอ้
เพิ่นจะได้มีรถขี่
เอ้ย น้องเฒ่า อาบน้ำใหม่มีแฮงบ่ น้องเฒ่า
เอ้า จักอ่อนเนี่ย
เอาไปซะ
อาบน้ำใหม่นะมีแฮงเนาะ เนาะ
กินหมดอยู่บ่
แสงก็บ่มี มืดๆ อาบน้ำใหม่แล้วมีแฮง อ่ะ น้องเฒ่าเนาะ
อวยมานี่
โอ้ เขาใส่ชุดหล่อเลยบัดนี้ โอ้
ต้มกินวะ เอ้ย
ขึ้นนอนนิ่งบัดนี้
เออ กินแล้ว
เขาใส่ชุดหล่อเนาะเฒ่าเนาะ
เออ เทื่อเดียวเลยก็ได้ เอา
เนาะเฒ่าเนาะ
มากินนมตาป้าเลย เออ ใส่ชุดคือหล่อแท้วะ
โอ้
เอ้ย ใส่ชุดคือหล่อแท้ มองบน ป้อนกับป้อนเด้อว่าสิ
เอ้า เว้ย
คุยกันก่อนไหม บ่ เอากินนมก่อนนะ
แก้มแดงหน่อยหนึ่ง
ใส่แล้วบ่ นี่อยู่ในนี่แหละ
แผลยังมือ เอา
เออ จับเอง
เขากินแครอทเนาะ เขาได้แก้มแดง
เอาจับเองสิ
ถังขยะเอาไปอยู่
กินเบิดนี่เดี๋ยวป้าสิจับ ขาดเลย เนาะ
เพิ่นแนมมา
ถังขยะที่
กินแล้วค่อยใส่หมวก นี่มื่นตาเทื่อแรกเลยนี่เห็นนี่
เพิ่นบ่เห็นมื่นตาบ่
บ่
มันก็เห็นบ่
เออ ตาสองชั้น
มื่นตา
น้อง
มื่นตาเมาเมา
เมื่อคืน ตื่นซื่อๆ
ตื่นซื่อๆ มันสิไปอยู่บ้านใหม่แล้วบัดนี้
เอาผ้าไว้พาดบ่าเช็ดอันนั้นเนาะ อยู่ไส
ใหญ่ขึ้น พ่อกับแม่มึงสร้างแล้วพอดีเนาะเฒ่าเนาะ
เหมาะเจาะเนาะ อยู่กับยายบัดนี้ ตายบัดนี้เนาะ
ซ้ำสิแล่นได้ก็ใส่ประตูหน้าบ้านแล้วพอดี เอาไปเบิ่งตอนใหญ่เด้อเฒ่าเด้อ เข้าไปยูทูบลุงเด้อ โอ้ เดี๋ยวว่า หาเบิ่งยากเด้ทุกคนนี่ ปกติต้อง สมัยตะกี้มีแต่ถ่ายรูป เดี๋ยวนี้มีวิดีโอถ่ายไว้ในยูทูบ ความทรงจำพร้อม
กินให้หมดเลย หิวๆ จริงๆ นะ เพิ่นจั่งกินหลาย
หิวแฮงแน่นี่
ขี้ออกไง
เนี่ย อันนี้ก็
ออกก็หิวเลย
ซ้อมไว้เด้อเฒ่าเด้อ โอ้โห บักอั๋นน้อยสิมายามใดทุกคน
ไปเลี้ยงหลานติล่ะ
เลี้ยงหลานก่อน
เออ ให้มันใหญ่ซะก่อนเนาะ บ่
เนาะ
เออ มาอีหยัง
เออ
อิจฉาน้อง
แม่น แม่น แม่น
เออ เลี้ยงให้อิ
ผมแห้งยัง
เลี้ยงให้อิจฉาซะก่อนเนาะคนเนาะ เพื่อมาเกิด
ผมตะกี้ผมบ่รู้เด้ แม่บอกว่าอุ้ม ไปอุ้มเบิ่ง เดี๋ยวสิติดเอง พอมันติด
โอ้
เพราะว่า
เห็นผู้หญิงอุ้ม อุ้ม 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 เดี๋ยวน้องก็สิว่า อู้ บ่มีพี่น้องดอกว่า เขาสิว่า
เออ
ผู้เฒ่าถือเคล็ดตอนนั้น
ผู้เฒ่าถือเคล็ด
เอาเข้าไปในขยะ
หาถุงขยะไว้ต่างหาก เอา มีถังขยะน้อย เอาเข้าห้องเจ้าเลย แล้วก็มีโต๊ะตั้งพวกอุปกรณ์ลูกนะ ในห้องเจ้านะ
นี่
เออ
อากาย ซื้อไอ้แผนเนี่ย
จับง่าย
ที่นั่งนั่งหั่นน่ะ
เอาดูต่อค่ะลูก ดูต่อ จะไม่หมุน
ไปทุกคนเนาะ คลิปนี้เฮาสิเอาไว้ส่ำนี่แหละ เฮาจะสิไปถ่ายทุกคนอยู่เฮือนใหม่เบิ่งเนาะ เฮาสิถ่าย
หัวหน้าบอกให้ส่งไลน์กลุ่ม โอ้ มาหาลูกจริงๆ หรือเปล่านะ
เฮาสิถ่ายเก็บความทรงจำกับหลานเนาะ เอาไว้เบิ่งยามใหญ่ยามเฒ่าเพิ่นแหละ บอกง่ายๆ เนาะ กว่าหลานสิใหญ่เฮาก็สิเฒ่าแล้วล่ะทุกคนเนาะ มาทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งจนจบคลิปเนาะ อย่าลืมเบิ่งโฆษณาซอยเฮาเด้อเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้
ผู้ใดอยากผูกแขนมาเด้อ ผูกแขนออนไลน์ อั๋นบ้านนอก หลานอั๋นบ้านนอกเด้อ
ใครอยากผูกแขนออนไลน์ก็ได้เด้อทุกคนเนาะ หรือว่า
ซื้อหยังให้หลานได้บ่
ใครอยากได้อยากซื้อหยังฝากหลาน
เพราะว่าพ่อแม่ก็บ่ทันได้เตรียมหยังไว้ เพราะว่าเฮาบ่อยากเตรียมของล่วงหน้าเนาะทุกคน มัน
จั่งทักเฟซมาเด้อทุกคนเนาะ
แม่น
หรือว่าใครอยากซื้อให้ส่วนตัวก็จั่งมาดีแกรมมาก็ได้ทุกคนเนาะ
ซอยกันเลี้ยงหลานออนไลน์เด้อ
ไปทุกคน พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวสิไปถ่ายเฮือนใหม่ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กินนมก่อนลูก กินนมก่อน